อ๋อแดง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 
สู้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  สู้สู้ทุกคน
อยู่ไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยว
ไอ้น้ำไฟ
ยาอะไร
เอา
ขอโทษพี่เตอร์ตามพี่ทัน
อยู่ข้างล่างพี่ปีเตอร์เลยอยู่ข้างล่างพี่เลย
ตามพี่
มาแล้ว
เกมนี้น่าสงสาร
ไม่รู้ดิ รู้สึกมึนหัวหมดเลยอ่ะ
ไม่ตอนแรกเนื้อทองไอ้นี่ยิงอยู่ดีๆเอิญยิงเนื้อทอง
หัวร้อนไอ้เหี้ยหัวร้อน
ขอโทษเราไม่เห็นจริงๆอ่ะ
หัวร้อนหัวร้อนเอ้ยอะไร
เอิญยิง
เราจะเยอะตัว
ของเพื่อนเราเนี่ย
ไม่ตอนแรกหนูว่า มันปิ้วๆใส่หนูใครยิงหันหลังเอิญ
ขอโทษนะ
ดูไปไหนทัดรู้สึกไง เอ้ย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 
ในนี้เนี่ย
อย่าทำลั่น
เฮ้ยทำไมบ้านนี้ อ๋อนึกว่ามีคนมานึกว่ามีคนมาฟาร์ม
อ๋อใช่
แหลกมากเลยอะ
อะไรอะมะนาวอ่ะ
แหลกอะ
แหลกแหลกเหมือนกัน
เอ้ย มะนาวคืออะไรวะ
ไหนมะนาว
น่าน่าจะเปรี้ยว
นี่ลูกโม่สองกระบอกนี่
โอ้
มันเรียกว่า
มันน่าจะเป็น skin skin เคลือบ
นาวไอ้เหี้ยผมมะนาว
มะนาว
เฮ้ยเข้าบ้านทางไหนอะเห็นกระเป๋า
อ่ะระเบิด
วัตชิวะ
เอาเข้า
อุ้ย
เอา
บ้าน
ติดอะ
ทางประตูอ่ะ
ติดอะติดอะ
วัตชิวะ is my nude
เออเออ
ใครยิง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะ แลนอิสไฮนู
ไอ้ทางนู้นไอ้ทาง
อยู่ในป่าอยู่ในป่า
ยิงไม่โดน เฮ้ย
หลังมาจากหลังไม่ได้
Play of the game.
อิสไฮนู
ไอ้ทางนู้นไอ้ทาง
อยู่ในป่าอยู่ในป่า
ยิงไม่โดน เฮ้ย
หลังมาจากหลังไม่ได้
โอ้ย
โอ้ยแหลกไอ้เหี้ย
ทุกคนอยู่ไหนอะ
อยู่นี่
เอ้าเอิ
ยิงอยู่
เตอร์ถอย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 ถอยถอย
ญเอิญเอิญเข้า เอิญเข้าบ้านเอิญเข้าบ้าน
เข้าแล้วเข้าแล้ว
แตกมามาเฮ้ยแตก
ท้อง ชุบกู
แตกไก่กัน
เอิญเอิญ
ท้องชุบ
จุดแตกแล้ว
อยู่ไหน
กู
เฮ้ยเฮ้ยแตกแตกมันแตกแล้วมันแตกแล้วแตกแล้ว
ท้องชุบกูท้อง
โดนไป
อุ้ยเรา
ท้อง
เก่งว่ะ
ต้องไปช่วยเอิญ
กูกูบอกให้มึงชุบกูแล้วมึงหนีมึงหนีไปไหน
เออว่าคิวแรกกูอ่ะ
เอิญเอิญ แรง
อยู่ไหนวะไอ้เหี้ย ทำอะไรอ่ะ
กูเข้าบ้านไม่ได้
อยู่ไหนวะ แซกแซกอยู่ไหนอ่ะ
กูตายแล้ว
เอาเอา
มัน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 วิ่งผ่านกูไป
อย่า
ทำไมไม่ช่วยทำไมไม่ช่วยเพื่อนผมอ่ะ
โลโล โลหิตกูไหลหมดตัว
ไม่เป็นไรแซง กูจะตัดต่อติดตนาลงเอง
เตอร์กูบอกอยู่ท้องกูอยู่นี่ทุบกูโอ้ปีเตอร์เดี๋ยวไปช่วย
ไม่กู เวลาแซงกูจะสั่นต่อติดตนาลูกโม่งเอง
ไปไปไป
เฮ้ยวงแดงมา วงแดงมา มาตามพี่มา
ปืนนี้ดีปะ
ช่วยด้วยช่วยด้วยไม่มียา
ฮะอ่ะไปนู่นหมดแล้วเหรอ
อ่ะเออเอาป่ะอ่ะ นี่
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
จู่ได้ขวาน
ขำขำขำกัน
เอาเดี๋ยว
เอาเอาเออเออ
อย่าแย่งของกันดิโยนมาแต่ละคนอ่ะ แบ่งให้แต่ละคน
เออเดี๋ยวนะ
โอ้ยโอ้ยขวานใครขวานจะตีกูทำไม
อุ้ย
เดี๋ยว
มันอยู่ไหน
เดี๋ยว
มันดี
กูตีกูทำไม
หนูขอโทษหนูไม่รู้
โอ้ย
กูโดนเพื่อนร่วมทีมทิ้งตอนนั้น โอ้ชุบกู
อุ้ย
ลูกโม่ลูกโม่ใช้กระสุนอะไรวะแซง
สีฟ้าฟ้า
อะไร
น้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
เอาใคร
นี่ปืนอะไรหนูได้สองปืนมา งง
เอาไงดีทุกคนผู้นำทีมแม่งตายหาเนี่ย
ท้องชุบกูท้องพี่ปีเตอร์เดี๋ยวไปช่วยเอง
เฮ้ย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 คนคนคน
อ๋อ
เฮ้ย
เดี๋ยวไหนไหน
อ้าวเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยมันออกข้างหน้ามึงอ่ะ ยิงมัน
กำลังยิงอยู่
ยิงอยู่ดิ
กำลังยิงอยู่
ยิงมันดิ
ยิงอยู่หนูยิงอยู่
ยิงมันอยู่คนเดียวมันอยู่คนเดียวเอิญเอิญ
เออ เออ
เอิญ โอ้ยโอ้ยโอ้ย มันอยู่คนเดียวคนเดียว
เออยิง
เออหนีไปแล้ว
เออ
เออมาช่วยพี่ก่อนพี่เออมาช่วยพี่ก่อนในแมปในแมป
อยู่ไหนอยู่ไหน
ในแมปขวาขวา ขวาเดินมาดิ ไอ้รูแบบด้วยดิขวามืออ่ะ กูอยู่นี่ กูอยู่นี่จะตายแล้ว ไอ้นั่นมันตายยัง
ก็อยู่หน้าเกมเลย
เออ
นี่เอานี่ไป
แม่พี่ไม่ใช้พี่ไม่มีกระสุน
ไป
แม่กูจะสั่นต่อติดนาลูกโม่แซก
เพื่อน เพื่อนร่วมทีม
แม่กูจะมีลูกโม่อยู่บนหัว
โอ้แดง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 
สู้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  สู้ทุกคน
นี่อยู่ไหนแล้วเนี่ยเดี๋ยว
ไอ้นั่นไปไหน
ยาอะไร
เอา หายกู
ขอโทษที่เธอตามพี่ไม่ทัน
อยู่ข้างล่างพี่ปีเตอร์เลยอยู่ข้างล่างพี่เลย
ตามพี่ไม่ทัน
มาแล้ว Hey, what happened?
แป๊บหนูขอออกเกมแล้วเข้าใหม่แป๊บ
โอ้
ชืดอุ้ย
อ่ะจุ
มีการตบหลังกันเกิดขึ้นนะฮะ
อุ้ย เอิญอีกแล้วนะ
มีการตบหลังกันเกิดขึ้นนะฮะ
เอิญอีกแล้วนะ
โอ้ลังแล้ว ได้ โอ เอ็ม สี่ ว่ะ
รู้จักบัวขาวปะ
ต่อยกันเนี่ย
เราอยู่ทีมเดียวกัน เราอยู่ทีมเดียวกัน
อ่า
โอ้มันโอ้ฟอสเซอร์มัน
เนื้อทองอยู่ไหนเนี่ย
ฟอสเซอร์
อู
มันคืออะไร
มัน
้ ทุกคนเนื้อทองอยู่ในไหนไม่รู้
ไม่มีกระสุน
เอา
หาพี่สิ
อะไรวะ
หาเรื่องนะทองหาเรื่องหาเรื่องแล้ว
กูออกมาละ
โอ้
พาออกมาด้วย
ออกออกมาเลยเออ
พาเพื่อนมาฝากนะคะทุกคน
แม่งเลย
อ้าวใครมองเห็นเลย
อืมลำ
มันก็ตกมันตก
มาแล้ว
ส่งแบบ
มาแล้ว ทุกคนอยู่ไหน
โอ้เราอยู่บนวงบนเลยนี่หว่า เฮ้ย ไอ้
อุ้ย
อุ้ย
ช็อกอะ
แสงต่อหน้าต่อตากูเลยนะมึงอะ
ช็อกอะ
เอออันนี้ตีไม่ได้ นี่เราทุบอะไร
โอ้ขอโทษก่อน โอ้
โอ้ลูกซอง
ช็อกอะ ทุ่งแสงตะวัน
เออ ได้เวลาปืนคู่ อืม
โอ้ฟอสเซอร์กระตุกไว้
โอ้กระตุกอะ
เออกระตุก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 
โอ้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  ทุกคนกระตุกใช่ไหมไม่ใช่เนื้อทองคนเดียวใช่ไหม
ใช่
อืม
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ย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 อะไรวะอะไรวะอะไรวะกูทำไมอ่ะ
เฮ้ยเออยิง
เอ้าเอ้าหนูนึกว่าคอ
ยิงกูทำไมอ่ะเอา
ระเบิด
อ่านชื่อสิ Peterbarbarboo
หนูนึกว่า
โอ้มึงเข้ามาแล้วแปลกแปลกแปลกกูแบบอุ้ยอุ้ยยิงกูทำไมกูทำไม
เอ้า
นึกว่าคน
ดื่มยาเลย
หนูหนู หนูหนูขอโทษพี่ปีเตอร์หนูมียานะแต่หนูไม่รู้ว่าออกมาให้ยังไง
โอ้
โอ๊ยคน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 
ไหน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 
คน
ไหนไหนไหน
อยู่อยู่ด้านมุมซ้ายแบบ
ไหน
ใช่เหรอ
มีกระสุนแดงมา
ซ้ายแมปซ้ายแมป
ซ้ายบนน่ะ
เราอยู่เนี่ย
ติดหิน
ไม่บน
ติดหิน
เราเราเราหลัง
หนูได้คูณสี่มา
โอ้โห
เออมองเห็นได้ไกลสินะ
โอ้
เฮ้ย
ยขวาล่างขวาล่าง
อุ้ยกระสุน
ซ้ายล่าง เอามา
ตายล่าง
เอามาเจอเลย
<laughs>
ไหนไหน
กระตุกอะเดินไม่ได้ แสงยิงเลยแสง
ในข้างในก่อน ลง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 เคลียร์เคลียร์เคลียร์อยู่
เอ๋
ไอ้นั่นมันหนีไปละ
หมวย
มีสุดล่าง เฮ้ยล่าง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 
อู้
โอ้ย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  เนื้อทองโดน
หลบหลบ
ไม่เจอหาตำแหน่งไม่เจอ
เอาละหลบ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 
เดี๋ยวเอา
ตรงตรงนี้มีเอ็มสี่ตรงตรง
เฮ้ยขวาขวาล่าง
กำลังกำลัง reload กำลัง reload
ซองใครวะ
กูกูกู
ขวาเลยขวายาวขวายาว
เฮ้ยตรงนั้นอะเอ๊ะตรงไหน
อุ้ยมีเกาะขอเก็บเกาะมันก่อน
โอ้เฮ้ย คนแตกคนแตก
ข้างล่างข้างล่างข้างล่าง
โอ้ยนี่นี่นี่
นี่อะไร
แล้วทำไมเดินไม่ได้วะเอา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 
อุ้ยทำไมกลัวลูกซองเนี่ยอุ้ยอุ้ย
เอาเอา เอ้ย อันนี้
อุ้ยอะไรเนี่ยแบบ
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นนั่น
คนอยู่
อุ้ย
นั่น
ข้างบน
ข้าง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 
คนบ้าน เออแซงข้างหน้าแซง
ตัวยิงเลยยิงเลย เอาเลยเอาเลย
เก็บของก่อนเก็บของเก็บกระสุน
เฮ้ยต้องเอาเกาะก่อน
อุ้ยเอิญเราเก่งเอิญฆ่าได้แล้ว
เราทองค่ะไม่ใช่เรา
โอ้ตาย
เอาอุ้ยอ้า
อุ้ย
อ้า
เฮ้ยอะไรวะ
อ้า
โอ้หมุนเราหมุนหมุน หมุนยิง
อ้าวมีตัวเดียวเองเหรอเอิญอยู่เฉยๆเราชุบแล้วเราชุบแล้วเอิญอยู่เฉยๆนะเรากำลังชุบเอิญนะ
เราตายยังมันตายยังตายยัง
ยัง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  ล้าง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 แสงล้างแสง
ไปเร็ว
โอเคโอเค
เอื้อ ขวามาแสงขวาหน่อย
ได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
มาขวาหน่อย
ปั๊บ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 
มาขวาเร็วมาขวาดิอ้
นี่แถวแถวนี้มี
ยิงอยู่ยิงอยู่ยิงอยู่
า อ้ายิงมาดิยิงมา ยิงยิงมา เฮ้ย ยิงมัน
ลบลบลบ
ยิงมันยิงมันเฮ้ยแกเกินจุกกูดิรถทองจุกกูดิพี่ว่าพ่อมึง พี่ว่าพ่อมึง กูกูบอกว่าเฮ้ยหิวกูหน่อยดูทอง หิวไอ้เหี้ย
หนูยอม
นี่เราแพ้คนคนเดียวนะ
เอาอย่างเดินทองเอาอย่างแล้ว
พี่มันเอาขวานไล่ตีหนูให้หนูชุบพี่เหรอหนูก็ตายตามดิมันเอาขวานไล่ตีหนูให้หนูชุบพี่เหรอหนูก็ตายตามดิ
โอ้แล้วยืนหิวกูเห็นยืนหิวไม่ต้องมาเถียง กูเห็นมันยืนหิว
ก็ยืนหิวแล้วหนูก็ตายเลย
แซง เอาแค่นี้
เรายิงตาม
เห็น
ยืนหิวเลย
ไม่ทันอ่ะให้ตาย
น่าน่าสมเพชอ่ะกดฮิวเหรอ คลิกคลิกตรงนี้ไง bandage อะ
ยืนหิวอ่ะ
ตรงที่เรามีผ้าพันแผล
ไม่เดี๋ยวทองมันยืนหิวต่อหน้ากูอ่ะ
ฮะ
เออ
พอยืนฮิว สม
ไปแล้วไปกันเร็ว
สอง
เออตรงนี้ไม่คูณสองอะ
เอ้ยมึง
เราไม่มีกระสุน
ทั้งทั้งสองคนได้เดือดร้อนอะไรบ้างไหมเนี่ย
<laughs>
อยู่ไหนยังไม่รู้เลยอ่ะเฮ้ยเฮ้ยศพใครอะศพใครอะ เกิดอะไรขึ้นเหรอพี่ปีเตอร์อยู่ไหนอะ
กระสุนอ่ะ
อ่ะทุกคนหายไปไหนอะ
เฮ้ยเฮ้ยบนบนบนเดินทองเขาบนตบทุกไม้บน
นะ
เห็นไหนอะพี่อยู่ไหนอะ
บนบนอ่ะ เออนั่นน่ะยิงมัน ยิงเลยยิงเลยยิงเลย นั่นน่ะนั่นน่ะเออเออเออ เออนั่นน่ะ
ไหนคน
โอ้มันไปนู่น
ไหนไหนไหน
ไหนอะ
โอ้มันไปมันหนีไปมันเหลือ
เอ้ยเหลือผู้หญิงสองคนเออลงมาอย่าไปยิงเราสู้เขาไม่ได้
ยิงกบ
กระสุนเอิญเก็บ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 
แต่มันดูเนี่ยได้นี่หว่าแสงมันดูคนอยู่ได้นี่หว่า
เหรอ
อืม
โคตรโคตรจะต้องหนี
เอิญเอิญ
โอ้
เฮ้ยบอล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 
มันแค่มันเฮ้ยข้างบนเอิญ
เอิร์ดบอลเดินทองยิงดิยิงดิ
หนูยิงอยู่หนูยิงอยู่มันหนูยิงอยู่หนูยิงอยู่
ไม่ยิงอ่ะโอ้ย เล็ก มีปืนไว้ทำไมกูถามเลยมีปืนไว้ทำไม พูดแต่เล็กอ่ะ แสง
ไม่มีกระสุนไม่มีกระสุน
ทุบทองทุบทุบโอ้
มึงอยู่ไหนมึงอยู่
เอาชิบหาย
มึง
มันไม่ไปหากูเลย
แล้วทองไม่อย่างมั่วเลยเนี่ย เว้งเว้งเว้งคุณ ไอ้
หนูไม่มีกระสุน
ยา เฮ้ยไอ้นั่นทองไม่มาแล้วโอ้โหหลัง
มันเอาขวานสับอะ
หนูไม่มีกระสุน
อย่างมั่วเลยเออ
โดนขวานสับ
หนูไม่มีกระสุนกระสุนหมดแล้ว ไม่ไม่ไม่หนูจะไม่
กูพูด
เตอร์เตอร์โดนขวานสับ
ตาย หนูจะไม่ตาย
ไอเตอร์โดนขวานสับ สมน่าสม
ไม่ไม่กูยิงมันแล้วทองเดินบนตากูเดินมาหมุนไปหมุนมากูจะยิงมันไม่ไม่ได้ยิงสักทีไม่โดนยิงโดนเพื่อนอะมากระสุนกันใหม่เนี่ย
คือมันต้องลากเหมือนเดินอีตรงอะไรนะ
มัน
อีตรงยิงในโทรศัพท์มันลากเหมือนเดินเงี้ยแล้วหนูแบบกูต้องยิงยังไงวะหนูก็เลยมัว